หลังจากที่ฝนตกเช้าแล้วเราก็จะเดินทางไปต่อเนอะทุกคน แต่ตอนนี้เสือเปียกแล้ว เสือเปียกเดี๋ยวเราจะเดินทางไปตลาดดงต่อ โอเคไปตอนนี้ยังบ่ทันเลยกินข้าวเช้าเถื่อนเนอะทุกคนกำลังจะมาสั่งกัน กับข้าวกิน มีหยังแหน่นาง
มีเพอมีข้าวเปียกแล้วก็มีมี่มีร่อน
อืมมีมีร่อนเป็นอะไรเอ้ยคือบ่เคยกินเถื่อ
มีมี่แหละมีร่อน
อ๋อเอาเป็นเส้นร่อนเอื้อยดีกว่า
โดยเสร็จเอาเสร็จร่อนเนาะ
<laughs> โดย
โดยโดย
ที่จริงเอิญสั่งไปตั้งแต่คุณว่าเอาเส้นเฟ้อย่างเข้ามาเปลี่ยนใจก่อน อุ้ยมีตำมะกล้วยน้ำเนาะ
แม่น
อืมที่จริงเมียวบ่เคยมาทางนี้ด้นเติดแล้วนะทุกคนแบบบ่ฮู้ว่ามีห่านเนาะถ้าฮู้ว่ามีห่านก็คือจะมากินบ่อยๆอยู่อืมบรรยากาศดีเด้อสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเมียวก็เล่าว่าจะเดินทางไปตลาดเนาะว่าจะไปซื้อของกินมาให้คุณแม่เนาะมาที่นี่มาเจอห่านไคเฟอร์ก็เลยแวะห่านไคเฟอร์แต่บรรยากาศแบบโคตรดีอยากอยากให้ทุกคนมาสัมผัสถึงบรรยากาศนะทุกคนบรรยากาศดีโอ้ยบรรยายบรรยายเอง
ยาย
<laughs> บรรยายเอง
เนาะ
สีสันน่ากินมากถ้วยเท่าไดคะร้อย
เคยเจ็ดพันกี่
ถ้วยเจ็ดพันกีบนั่นเอง
เอ้ยในคนบ้านนี้เลยบ่
เอ้ยคนมานำโมงเลยได้นะ
โอ้
ตัวนั้นคนห้วยม่วงเหรอ
เฮาอยู่ปากซองได้
อ๋ออยู่ปักซ่องปะ
แม่น
เออตัวมาได้ปัวอยู่พี่บ่
แหละเฮามาซื้อดินอยู่นี่ไปเพิ่นแล้ว
อ๋อดินอันนี้ตัวซื้อดินนี่ปะ
แม่น
เท่าใดห้าร้อยนี่
เฮาซื้อแต่สิบปีขึ้นหลังแสนสามเนาะซื้อ
แสนสาม
โดย
เนื้อที่เท่าใดนะ
สองเฮกตาร์นะแม่นเบิดเลย
ตั้งแต่พี่ไม้สิบ่
โดย
สองเฮกตาร์สองเฮกตาร์คันเป็นไทยกับสองไร่บ่
ประมาณน่ะเนาะเขาเอิ้นว่าไดเป็นได้
น่าจะเป็นสองไร่เนาะ
โดย
หันตามดิมัน นึกว่าฝนตกสีๆเย็นๆแห้งเอ้ากว่าเก่า <laughs> แห้งฮ้อน
เอาไอ หากอยู่นี่นั่นเย็นทุกมื้อเลยเลย
อืม
โต่งลมเนาะ มีแต่ทุ่งนา
แม่น
เย็น
คนก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะทุกคนผู้ใดก็เข้ามาถามเนาะเป็นร้านที่ขายดีมากเลย มีร้านเดียวอยู่บ้านนี่มักบรรยากาศแฮง
ตาบอน
No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. You lift my heart up when the rest of me is down. You, you enchant me even when you're not around. If there are boundaries, I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found. I feel we're close enough. Close enough. Close enough. Close enough. No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. Now I got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you. Now I got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you.
หลังจากที่ฝนตกเซาแล้วเราก็จะเดินทางไปต่อเนาะทุกคน แต่ตอนนี้เสื้อเปียกแล้ว เสื้อเปียก เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตลาดดงต่อ โอเค ไป และแล้วก็มาถึงตลาดดงทุกคน แต่ว่าสภาพเขาเสื้อเปียกแล้ว โดนฝนมาตะกี้เนี่ย จะมีแนวอยากกินอยู่บ่เราจะมาหาของแปลกๆกินนะทุกคน
เอายังว่าสาว
อันนี้อะไร
แม่บ่
เอาแมงแคงก็มียามนี่เนาะ
นี่
แนวใดเนี่ย
เจ็ดสิบสาว
มีจักโตหันเจ็ดสิบพัน
หกสิบก็ได้บ่ได้หนักซื้อผักมาไข่ได้
ห้าสิบพันได้บ่
ซื้อหาสิบก็ได้ค่ะขายหกสิบได้สิบพัน
อยากแต่แมงแคงไปกิน
หกสิบก็ได้เลยค่ะบ่ได้มีใบใหม่ลูกต้มแข็งเลย
เด็ดย่างไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่ก็ได้ แม่นบ่
ห้าสิบห้าเอาบ่สาวเอาหา หาสิบห้าไม่สามใบได้
หืม ต่อไปหาสิบห้า มาจะมาหาซื้อของกินแปลกๆจ้าจะกินอย่างเนาะค่ะผู้ชม เห็นแต่ต่อ อันนี้ปลาแห้ง
ปลาแห้งปลาขอก็มีเด้อเยี่ยมงูสิงก็มี
งูสิง
งูสิงปลาคอไง
งูสิงโตเท่าใดก่อน
นะนี่ละแสนห้า
ปลาตัวละแสนหางูสิง ปลาแห้งนี่ได้ขายนะได้
สิบพันตัวนี้เท้าเท้า สิบพันแล้วตัวนี้ มีห้อยหอมห้อยกระต่ายห้อยปัง
หอยหอม อันนี้หอยหอม
ห้อยหอม
หอยกระต่าย หอยปัง
ห้อยปังห้อยกระต่ายเทียนปลา
ผู้ใดกล้ากินเอี่ยน ที่จริงเหมียวบ่เคยกินเอี่ยนเลยเด้อทุกคน เว้าซื่อๆได้บ่แม่นว่าเหมียวแบบ อ่าอีหยังใด มันเป็นตาย้านเนาะ บ่กล้าจับพุ่นล่ะ <laughs> ตอนที่ตึกสะดุ้งน่ะถึกเอี่ยนนั่นนี่แหละโยนเอี่ยนทิ่มแล้วย้านเอี่ยน
โอ้สาว
<laughs> สายลุยเดี่ยวคือเฮา ได้สำนีก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวจะไปต่ออีกตลาดหนึ่งเนาะของกินอืดอืดเลยทุกมื้อนี้ผู้ใดก็จมเนาะตลาดสวรรค์ไซก็ปิดไปแล้ว เพราะว่ามีคนติดเนาะเขาเจ้าก็เลยปิดตลาด คนก็เลยหาซื้อของกินยากแหน่จักหน่อย แล้วแล้วก็มาฮอดตลาดปลาไหลเนาะออกจากตลาดดงก็มาพ้อตลาดปลาไหลกันต่อ มักถั่วดินหลายหลายทุกคน แต่นี่มักถั่วดินบ่ทันต้ม ตัวอะไรอยู่ข้างใน <laughs> กระรอกวะ
กบนะ กบนะขายสองคู่
เฮ้ยจิหล่อขายแนวใดเนาะ
สามสิบ
มีจักโตสามสิบ
แปด แปดแปดแปดสิบห้า
อืม
ต้องหาก็ได้
ท่านผู้ชม อันนี้มันคือลูกอะไร งามงาม ไม่ใช่งามแต่เอาไปกินแล้วใด
มาดูหาเช้ากันแล้วบอกขายวัน สามสิบห้า เช้าพันมาเรื่องเสียมาตก
ตัวแลน
แม่นเด้อแม่นอันนี้เอียนกบเต่า
อันนี้ <laughs> เป็นตาย้านที่สุด
เอียนอันนี้ อืม กบเต่าหอยหอยหอมตัวน่ะ
อืม
ตัวน่ะหอยหอมหอยอยู่ในดงอันนี้มันอยู่ในดงดงดงที่สมบูรณ์
เด้อเอาเขาเจ้าเขาเจะไปเก็บเอาเลยบ่หรือว่ามันอยู่ในน้ำบ่
เก็บเอาอันนี้หายหอยหอมต้องเป็นดงสมบูรณ์สุดๆแบบว่าเอิ้นว่าหยังธรรมชาติมันบ่ทันถูกทำลายหลายแห่ง
โอ้
ยังมีได้
อันนี้ไปเก็บเอาอยู่ไสเนาะมาขาย
ส่วนหลายนี่ เขตดงอันทำทวนบ่แถวขึ้นกับเมืองท่าเมืองคองประมาณนี้
อ๋อ
ดงตัวนี้มันจะสมบูรณ์กว่า
โดย
นั่นแหละ
เขาเจ้าเข้าไป
นั่นแหละป่าแบบบ่สมบูรณ์จะบ่มีหอยหอม
โอ้คันป่ามีสมบูรณ์มันสิมีแบบโตทากตัวน้ำยังบ่
อืมๆๆอาจจะมี
โอ้ เพื่อจะได้กินหอยเนาะ
แม่
เสี่ยงกับตัวทากเด้อขอบใจเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
สภาพหลังจากฝนตกห้ำหัวแล้วก็มาฮอดนี่บ่มีฝนจ้ากเม็ดเลยค่ะผู้ชมทุกท่านมาฮอดตลาดปลาไหลบ่มีฝนเลย แต่อยู่หมองเฮาอยู่น่ะฝนตกเนาะ เขาก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมทุกท่านไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบาย